สวัสดีครับ วันนี้จะพามาชมบรรยากาศการบินพารามอเตอร์สุด Exclusive บินไป กินไป ปล่อยร่างกายให้ฟินไปกับสายลม พร้อมชมวิวธรรมชาติที่สวยงาม ของห้วยแอ่ง จังหวัดมหาสารคาม แหม่ อะไรจะฟินขนาดนั้น เอาละฮะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลา ไปชมคลิปกันแบบเต็มๆกันเลย เปิดด้วยสิ่งเล็กที่เรียกว่ากั๊กนักบินใหม่แห่งชมรมร่มบิน Kalasin กำลังเตรียมตัว Take Off โดยได้รับการดูแลเป็นพิเศษจากพี่ๆในทีมงาน ซึ่งก็อบอุ่นมากๆครับ
นี่ครับผม
เอาละฮะ พร้อมแล้วก็ Take Off กันเลย ขึ้นไปแบบสบายๆครับสำหรับสนามบินห้วยแอ่ง ซึ่งเป็นอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่อีกแห่งหนึ่งของจังหวัดมหาสารคาม เมื่อขึ้นมาด้านบนกันแล้วนะฮะ บอกได้คำเดียวเลยครับว่า
มันสุดยอดมากครับผม
วันนี้ตั้งใจมาบินกินลมชมวิวเหมือนเช่นทุกครั้ง แต่วันนี้ฮะ วิวได้ บรรยากาศใช่ ต้องเตรียมอะไรมาจิบด้วยซะหน่อย ถึงจะเรียกว่า Exclusive แต่เนี่ยฮะ เครื่องดื่มของเรา โคคาโคล่า หวานเย็น ชื่นใจ เอาออกมาแล้วก็ได้เวลาเปิดกระป๋องกันเลย เปิดเรียบร้อย ก็ได้เวลาจิบกันครับ บอกได้คำเดียวเลยครับว่านี่คือโค้กที่กินแล้วฟินที่สุด ชื่นใจจริงๆ จิบไปนั่งบินชมวิวไป นี่มันใช่เลย ห้วยแอ่งที่เราเห็นอยู่นี้นะฮะ ตั้งอยู่ที่ตำบลห้วยแอ่ง เป็นหนึ่งใน สิบสี่ ตำบลในเขตอำเภอเมืองของมหาสารคาม โดยทิศเหนือนะฮะ ติดกับตำบลท่าตูม อำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคาม ทิศใต้ติดกับตำบลหนองกุง อำเภอแกดำ จังหวัดมหาสารคาม ทิศตะวันออกติดกับตำบลศรีแก้ว ตำบลโพไส อำเภอศรีสมเด็จ จังหวัดร้อยเอ็ด ทิศตะวันตกนะฮะ ติดกับตำบลขวาว อำเภอเมือง จังหวัดมหาสารคาม อาชีพหลักของคนที่นี่ก็คือทำไร่ทำนาครับ ซึ่งการเดินทางมายังที่นี่นะฮะ ก็จะใช้เส้นทางหลวงมหาสารคามร้อยเอ็ด ซึ่งห่างจากจังหวัดมหาสารคามประมาณ ยี่สิบ กิโลเมตร เอาละฮะ เมื่อจิบโค้กจนหมดแล้วก็ได้เวลาเก็บเข้ากระเป๋าครับ เพื่อเอาไปทิ้งด้านล่าง ถึงตอนนี้ก็ได้เวลาบินให้สนุกยิ่งขึ้น เนี่ยฮะ บินขึ้นมาอีกลำ พี่ประเสริฐจากมหาสารคาม เดี๋ยวบินเข้าไปชมหมู่บ้านกันสักหน่อยครับ แต่ตอนนี้ก็ได้ยินเสียงจากครูฝึกหมอประสิทธิ์ส่งสัญญาณมาบอกว่า take off ขึ้นมาแล้ว
ยินดีต้อนรับสู่ท้องฟ้าครับผม
นั่นไงฮะ บินเข้ามาหาทันที โฉบลงมาชมทีมงานด้านล่างกันสักหน่อยครับ วันนี้มากันเพียบเลย ที่เห็นร่มสีเหลืองอยู่ลำแรกก็คือเสียเต้ครับ ซึ่งตอนนี้ก็บินขึ้นมาสี่ลำ ก็บินชมบรรยากาศกันไป
มันสุดยอดมากครับผม
ด้านหน้ามีร่มสีเหลือง แม็กพารา รุ่น แม็กแจ๊ส นะครับ และร่มสีดำส้มก็คือ พารามาเนีย จี ที อาร์ เดี๋ยวลองอัดเครื่องไล่ดูซะหน่อย จะตามทันหรือไม่ ไปชมกันเลย และเนี่ยฮะ ครูฝึกหมอประสิทธิ์ของเราร่มสีแดง วันนี้บินด้วย แม็กพารา พิกบู เดี๋ยวไล่ประกบกันสักหน่อย เมื่อขึ้นมาอยู่บนท้องฟ้า ความเร็วในการบินก็ขึ้นอยู่กับร่ม และขนาดของร่มที่ใช้บินเป็นหลักครับ ยิ่งร่มเล็กก็ยิ่งเร็ว ซึ่งร่มของผมเองก็คือดูเด็กฮาร์ดรอน เป็นร่มสำหรับเดินทางนะฮะ ก็ถือว่าเร็วใช้ได้ เอาละฮะ ได้เวลาสนุกขึ้นไปอีกขั้น มาควงเล่นกันสักหน่อย แน่นอนครับว่าสนุกสนาน การควงนะฮะ อารมณ์ก็เหมือนนั่งชิงช้าครับ โยกซ้ายโยกขวา ถ้าโยกมากๆ แรง G ก็จะมาก ถ้ารับไม่ไหวก็อาจจะทำให้หมดสติได้ ซึ่งผมเองก็โยกเบาๆก็พอ เอาพอหอมปากหอมคอ ถามว่าเวียนหัวไหม แน่นอนครับ เวียน พักบินตรงๆกันบ้างครับ เดี๋ยวท่านผู้ชมจะคลื่นไส้ และนั่นฮะ ร่มสีน้ำเงิน ดูเด็กสเน็กของพี่แมทธิวสุดหล่อขึ้นมาแล้ว ตอนนี้ผมก็ใกล้ landing แล้วฮะ ขอโยกส่งท้ายกันสักหน่อย เอาละฮะ ได้เวลา landing เตะขาส่งสัญญาณให้กับนักบินแต่ละท่าน แล้วก็ทีมงานด้านล่างได้รับรู้ ในวันนี้นะฮะถือว่าเป็นการบินที่โคตรสนุกแล้วก็โคตรฟินมากๆครับ พบกันใหม่คลิปถัดไปนะฮะวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ